เพื่อนๆครับ วันนี้ Stories Inspire หนึ่งอริยพัฒน์จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และสืบสานพระพุทธศาสนาระหว่างพี่น้องชาว สปป.ลาว และพี่น้องชาวไทย ซึ่งนั่นก็คือพิธีเฉลิมฉลองวิหารไทลื้อ แขวงไชยบุรี สปป.ลาว กันนะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องชาว สปป.ลาว นั้นได้ให้เกียรติกราบนิมนต์พระเดชพระคุณ พระวชิราภินันท์ ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างคำวรวิหาร พระอารามหลวง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน เป็นตัวแทนชาวไทย พร้อมด้วยคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ไปร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ บรรยากาศจะคึกคักและสวยงามขนาดไหน เราไปติดตามพร้อมๆกันครับ ในวันนี้เรามีความปลื้มปีติอย่างยิ่งที่ได้เป็นสักขีพยานในพิธีเฉลิมฉลองวิหารไทลื้อ และพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัดดอนแก้ว เมืองเงิน แขวงไชยบุรี สปป.ลาว ซึ่งพระเดชพระคุณพระวชิราภินันท์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร พระอารามหลวง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ได้เป็นตัวแทนชาวไทย นำคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่นี้ โดยในโอกาสนี้ ท่านเจ้าคุณพระวชิราภินันท์ ประธานสงฆ์ได้เจิมช่อฟ้าเป็นสิริมงคลยกฉัตรวิหารใหม่ บรรยากาศของพิธีในวันนี้เต็มไปด้วยความคึกคัก และอบอวลไปด้วยกลิ่นอารยธรรมที่ยั่งยืน และความเข้มขลังของประเพณีที่งดงามสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ทั้งชาวไทยและชาว สปป.ลาว ได้รวมพลังศรัทธาและความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มาร่วมกันเฉลิมฉลองอย่างสมเกียรติ ความร่วมแรงร่วมใจสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แม้จะมีพรมแดนระหว่างประเทศ แต่ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่มีข้อจำกัดเรื่องเขตแดน
และก็มีพิธียกยอดช่อฟ้า แล้วก็ทอดถวายผ้ามหากฐินมหาสามัคคี แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลอง มื้อนี้ถือว่าพวกเฮามาทำบุญยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว
ภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งคือการประกวดขบวนแห่ทางวัฒนธรรมไทลื้อจากเจ็ดหมู่บ้าน ขบวนแห่ที่ประณีตสวยงาม และเต็มไปด้วยสีสันหลากหลาย แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของชาวบ้าน ในการรักษาและส่งต่อวัฒนธรรมไทลื้อที่เป็นรากเหง้าของประเทศ โดยทุกขบวนแสดงถึงความสามัคคี ความยิ่งใหญ่ของศรัทธา และการยึดถือพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในชีวิต
ແຊມຖ່າຍໄປ ກໍຖ່າຍໄປເລື້ອຍ
นอกจากนี้พิธียกช่อฟ้าและยกฉัตรวิหารไทลื้อ ยังเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง ความศรัทธาที่สืบสานต่อกันมานานกว่า 700 ปี ถูกยกขึ้นสูงสุดในพิธีนี้ ผู้คนทั้งไทยและลาวต่างเข้าร่วมพิธีด้วยความตั้งมั่น เพื่อหวังให้สิริมงคลเกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัว การทอดกฐินสามัคคีก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แสดงถึงการรวมใจของผู้คนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ผู้คนจำนวนมากเดินทางมาเข้าร่วมด้วยใจบริสุทธิ์
ແລ້ວກໍເປັນການສະເຫຼີມສະຫຼອງ ມື້ນີ້ຖືວ່າພວກເຮົາມາທຳບຸນຍິງປືນນັດດຽວໄດ້ນົກຫຼາຍຕົວພ້ອມເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້. ຕອນນີ້ຂະບວນແຫ່ຈາກໝູ່ບ້ານຕ່າງໆກໍເຂົ້າມາສູ່ວັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ຂະບວນສຸດທ້າຍກໍຄືຈາກນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນ ມສ ເມືອງເງິນ.
การแสดงออกทางวัฒนธรรมในงานนี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความรักและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนทั้งสองประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพลักษณ์ของความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ เป็นการแสดงถึงการรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอย่างงดงาม ซึ่งถือเป็นภารกิจของคนทุกคนในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
ລົດລະມາເຫັນບໍ່ໄດ້.
โชคดีทุกคน โชคดีทุกคน โชคดีทุกคน
ຄົນໃດເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ຫຼືວ່າຕໍ່ຍອດ.
การรวมพลังศรัทธาของชาวไทยและชาวลาวในวันนี้ ได้แสดงให้เห็นว่าความศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่มีพรมแดน การสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเราทุกคนไว้ด้วยกัน การทำความดีร่วมกัน คือสิ่งที่สร้างความยั่งยืนให้กับทุกชุมชน และทำให้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาแข็งแกร่งไปตราบนานเท่านาน ขอให้การร่วมแรงร่วมใจกันเช่นนี้เกิดขึ้นต่อไป และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของความร่วมมือ เพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมอันล้ำค่า
ທາງໃດ?
มาด้วยความหวังตั้งจิตตั้งใจ ให้คลาดแคล้วผองภัยในชีวิต ให้ครอบครัวและการงาน ให้ทางบ้านทุกคนโชคดี ขอให้บารมีพระธาตุช้างค้ำค้ำจุน
Story Inspire กับหนึ่ง อริยพัฒน์